ก็กราบสวัสดีนะคะวันนี้ก็ผมนะครับนิวก็ทีวีวันนี้ก็จะมา สอนทำศูนย์กลับกันนะครับ เดี๋ยวผมขอเข้าไอ้นี้ก่อนนะ ไอ้นะกล้องก่อน ผมไม่มีแบบผมถ่ายใน YouTube แบบ ที่ถ่ายใน YouTube มันก็ เสียงมันไม่ค่อยดังครับผม ผมขออนุญาตนี่ไว้ตรงขานะครับ จะทำไมอ่ะ เราแค่เอากล้องมาเฉยๆนี่ เราก็ถ่ายอยู่ตรงนี้ โอเคอันนี้จะมาสอนกันนะ อัดไว้ดีกว่า อัดกล่องเฟี้ยวจัด นี่ ดูวิก็ของก็จะเป็นอย่างนี้นะไม่ค่อยลื่น นี่เลย ก็ไปลองทำสูตรนี้กันดูนะ ขั้นแรกนะฮะสูตรผมมี4สูตรนะฮะ4อัน4สูตรนะฮะโอเคไหม ก็เริ่มเลยแล้วกันนะฮะ ไม่2 2ด้วยผมยังไม่แก้ มา สูตรแรก1เริ่มนะนี้ ขั้นแรกครับเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้อ่ะโอเคปะ นี้ลงไปอย่างนี้ คึบคึบ ขึ้นแล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ ผมทวนมาแล้วฮะ แต่สูตรนี้ผมได้เองนะฮะ สูตรนี้ผมอยู่ดีมันไปตอนแรกมันมั่วแล้วผมก็เลยลองเล่นสูตรนี้ดูผมทำได้หน้าหนึ่ง แล้วผมก็แก้ได้ โอเคครับสูตรต่อไปสูตรที่2ต่อไปสูตรนี้แล้วกัน1 2 3ให้หมุนทุกคนเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยหมุนริมนี้นะครับ หมุนริมแล้วก็หมุนกลาง ชึบริมบนนะ ชึบแล้วก็ไป ดูตามคลิปได้เลย โอ้ยทำไมต้องอัด2อันด้วยวะ เสร็จแล้วครับสูตรที่3คล้ายๆอันเดียวกันเลยครับแต่แค่เอากลางขึ้นก่อน แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับแค่เอากลางขึ้นก่อนเฉยๆ แค่นั้นครับ จวดแขนว่ะ ทึบทึบ แป๊บนึงนะครับขอพักก่อนปวดแขน ฝากดูคลิปไอ้นั่นด้วยนะครับ Free Fire ฝากดูด้วยนะครับ เอาไปสีอะไรสีแดงได้ขอสีเขียว สูตรที่4 1 2 3ก็คล้ายๆทำ สูตรจะคล้ายๆทำสูตรวนเนี่ย คล้ายๆทำแบบพวกประเทศอะไรพวกนี้ จะลายดอกไม้พวกนี้ ใช่ไหม เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง แล้วไปกดไลค์ด้วยนะครับ โอเคไหมครับ กดไลค์แชร์กด subscribe ด้วยนะครับ กด subscribe ด้วยนะครับ เจอกันครับ